สวัสดีครับ เดี๋ยวขอเช็คบิลห้องหนึ่งหน่อยครับ
ได้ค่ะ ทั้งหมด 2,580 บาทค่ะ
เดี๋ยวผมขอสแกนจ่ายได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โทรศัพท์ผมแบตหมดนะครับ เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์มัดจำไว้ เดี๋ยวผมกลับไปเอาเงินมาจ่ายให้ได้ไหมครับ
โทรศัพท์แบตหมด โทรศัพท์ของคุณเนี่ยไปขโมยของเขามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูจากสารรูปคุณแล้ว ไม่มีปัญญาจ่ายค่าอาหารแน่เลย ลูกค้าแบบนี้ฉันเจอมาเยอะแล้ว ผู้จัดการคะ เชิญทางนี้หน่อยค่ะ
มีอะไรเหรอไหม
เขากินเราไม่ยอมจ่ายค่าอาหารค่ะ
นี่คุณกินแล้วไม่จ่ายตังค์หมายความว่าไงครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมอะต้องออกจากบ้านแต่เช้าเพื่อมา entertain ลูกค้า ก็เลยลืมเอากระเป๋าตังค์ออกมา แล้วตอนเนี้ยโทรศัพท์ดันมันแบตหมดอีก เอาอย่างนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมขอยืมโทรศัพท์พวกคุณหน่อย เดี๋ยวผมโทรหาเลขาผม เดี๋ยวให้เขาเอาเงินมาจ่ายให้พวกคุณ
โทรหาเลขา สภาพของคุณมีเลขาด้วยเหรอคะ
ดูจากการแต่งตัวของเราก็ไม่เหมือนคนหลอกลวงนี่ทำไม แกล้งเป็นคนรวยเหรอ ยังจะมาทำเป็นโทรหาเลขาอีก ตลก จะยืมโทรศัพท์เหรออ่ะ ผมจะดูว่าคุณอาจจะแกล้งไปถึงไหน เอาไป
โทรจริงเว้ย
ฮัลโหลคุณหง ตอนนี้ผมอยู่ร้านเอวานะ รบกวนคุณไปกดเงินสดแล้วส่งมาให้ที่ร้านให้ผมหน่อย ตอนนี้เลขาผมกำลังส่งเงินมาแล้ว พวกคุณคอยดูแล้วกัน
ยังอีก ยังไม่เลิกตอแหลอีก ดูจากสภาพคุณเนี่ยยังขนาดนี้ ถ้าเลขาคุณมาเนี่ยจะขนาดไหน เอาอย่างนี้ คือว่าผมสงสารคุณนะ คุณช่วยไปทำความสะอาดร้านผมให้หมด แล้ว กลับมาร้องเพลงให้พวกเราสองคนฟัง อย่างนี้ผมถึงจะปล่อยคุณไป ถ้าไม่อย่างนั้นผมจะเรียกตำรวจมาจัดการคุณ
ผู้จัดการคะ ดูหน้าตามันนอกอย่างเงี้ย จะร้องเพลงเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ หนูว่าผู้จัดการโทรเรียกตำรวจเข้ามาจัดการมันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ไหมครับ นี่ครับ
บิลเนี้ยผมไม่จ่ายละ หงเดี๋ยวติดต่อเจ้าของร้าน ผมจะร่วมลงทุนกับร้านนี้
นะครับ
แต่มีข้อแม้ ต้องไล่สองคนนี้ออก